ได้เสร็จแล้ว อ่า
นี่
หลัง
เด็กเล็ก30เบบีเท่าไหร่คะ <laughs> นี่เด็กเล็กมาก
อืม
เอา โอเค เออ นี่ถึงไอชินตอนนั้นไอชินนะคะนี่ มันโกนหัวให้หนูพุกเองเลยอ่ะโคตรใจกล้าเลยอ่ะ
ไม่รู้
กล้าเกิน แต่นั้นลูกเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องพกเลยแบบ ไปงาน บางทีไฟฟ้ามันลืมอะไรก็
ล้านแล้ว
เดี๋ยวเขาปัดก่อน
ล้าน